ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นน้ำต้นเขื่อนครับที่ ใส่น้ำไป ให้พี่น้องเกษตรกร ต่างๆครับได้ใช้ได้สอย ยาม ขาดแคลนน้ำครับ ห้วยนี้ก็อยู่ ห้วยศาลาครับ อยู่ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ เชิญชมครับ ครับสำหรับ การทำนาหรือการกระทำ เกษตรกรรม ซึ่ง ปัจจัยหลักนี่ เป็นน้ำครับ80%เลยล่ะครับ ถ้าบ่มีน้ำนี่ พืชที่เราปลูกนี่ก็บ่สามารถสิเจริญเติบโตได้ครับ เพราะว่าน้ำสิเป็นตัวไปละลายแร่ธาตุอาหารนะสำหรับพืช ต่างๆ แต่ ถ้าน้ำบ่มีนี่ ก็คงสิลำบากครับภาคการเกษตรนี่ก็เหมือนกับทะเลทรายแหละครับ น้ำ สำหรับการเกษตรบ่มีค่อนข้างจะเป็นประเทศที่ขาดแคลนครับ สำหรับประเทศไทยนี่โชคดีครับ ซึ่งมีเขื่อนเล็ก เขื่อนใหญ่บ้างเขื่อนขนาดกลางบ้าง เป็นฝายบ้างครับ ที่สามารถ กักเก็บน้ำจากภูเขา นี่แหละครับ ฝนตกมาก็จะกักเก็บน้ำไว้แบบนี้แหละครับ ครับ ป่านี่ก็เกิดจากภูเขาแหละครับ เป็น เทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งกั้นระหว่าง จังหวัดศรีสะเกษ กับชายแดน เขมรครับ หรือกับประเทศกัมพูชาพุ่นละ ซึ่งสำคัญกับ พันธุ์ ไม้ สำหรับพันธุ์ไม้นี่เป็นป่าไม้เบญจพรรณครับ มีหลาย บ่ว่าจะเป็น ไม้ป่า ไม้แดงไม้ พะยุงต่างๆนี่ หลายครับ เพราะว่า เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการขยายพันธุ์ พืชต่างๆเพราะว่า อาจจะมีสัตว์ ป่า ได้อาศัย ที่สำคัญมนุษย์นี่แหละครับ อาศัยป่ามากที่สุด ซึ่งก็ควรจะอนุรักษ์ ป่าไม้ที่ซึ่งเป็นต้นน้ำของการทำเขื่อนในภาคการเกษตรนี่แหละครับ เกิดจากป่าไม้ แบบนี้แหละครับ ซึ่ง แนมเห็นเนี่ย ที่เป็น หมอกอยู่นะครับ เป็นเทือกเขา พนมดงรัก ฝนตกมา ก็จะไหลลงมาตามสันเขา ลงมาเป็นแอ่งน้ำ นี่แหละครับ ใกล้สุดตาพุ่นก็คือประเทศกัมพูชาครับ นะ บอกง่ายๆเขื่อนนี่ก็อยู่ชายแดนครับ ซึ่ง อำเภอภูสิงห์นี่ ส่วนมาก 80% นี่จะเป็นภูเขาครับ ซึ่งถนนตัดทาง ผ่านนี่ก็มาจากโคกตาล ไปแซ่ไปครับช่องสะงำ ที่มองเห็นใกล้ๆเนี่ย ก็คือท้ายเขื่อนครับ ซึ่งปล่อยน้ำลงไปภาคการเกษตร สำหรับพี่น้องที่อยู่ อำเภอ ขุขันธ์ลงไปพุ่นละครับ ขุนหาญ ซึ่งล้วนแล้วแต่ ใส่ในภาคการเกษตร ที่สำคัญกับพี่น้องชาวภูสิงห์นี่แหละครับ ซึ่งได้ ประโยชน์จากเขื่อนตรงนี้ เพราะว่าเป็น อำเภอชุมชนที่ใกล้ ตัวเขื่อนมากที่สุดครับ ครับก็จะพาท่านผู้ชม ไปเบิง บริเวณแนวสันเขา ที่น้ำเนี่ย ที่จะไหลลงมาครับนี่จากฝนตกแล้วก็จะไหล ลงไปตามแนวเขาล่องเขา ลงไปสู่แอ่งน้ำไหลรวมกันไปเป็น เขื่อนครับ ซึ่งแนวสันเขานี่ ก็สิใช้ เป็นถนนตัดผ่าน เชื่อมตัวระหว่าง อำเภอ ต่างๆ ซึ่งทิวเขานี่ ก็บ่สูงปานใดครับบ่ลาดชันปานใด ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ ซึ่งฝนตกนี่ ถนนก็บ่ถือว่ากับลื่นครับ ใช้ได้อยู่ ก็ขับรถนี่ก็ระวังสัตว์ป่าต่างๆครับที่จะเข้ามาในข้างทางนี่ อาจจะเกิดอันตรายได้ครับบ่ว่าจะเป็นอันตรายกับสัตว์หรือกับคนครับ ระมัดระวังเอาครับ แนว เทือกเขาครับ เทือกเขาพนมดงรัก ก็จะมีชาวบ้านของเฮานี่ ไล่ตอนงัวตอนควายเอาไปเลี้ยงครับ ตามละแวกสันเขื่อนนี่แหละครับความสวยงามครับ พื้นที่ต่างๆของประเทศไทยนี่ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ครับ ซึ่งแล้วบ่มี ความแห้งแล้งปานใด ซึ่งคันแม่นแล้งก็คงจะเก็บน้ำไว้ใช้ในภาค การเกษตรได้อยู่ครับ เอาขี่รถเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาตัวเขื่อนต้นน้ำมาฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ซ้ำนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ